เหรียญหลวงพ่อเฉื่อยนะครับวัดอ่าวช้างไร่นะครับ กระไหลทอง ปีพ.ศ. 2516 เหรียญดีราคาไม่แพงนะครับราคาหลักร้อย หรืออาจจะพันต้นๆอันนี้ก็ผมไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่นะครับแต่นำมาให้ชมเพราะเป็นเหรียญเก่าแล้วก็ราคาไม่แพงและที่สำคัญก็พุทธคุณดีนะครับพระดีมีพุทธคุณพระดีไม่จำเป็นต้องมีราคาแพงเสมอไป นี่นะครับหลวงพ่อเฉื่อยวัดอ่าวช้างไร่เผื่อพี่ๆเจอ นะครับในราคาที่ไม่แพงก็สามารถเก็บสะสมได้อันนี้เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับพระเดิมผิวหิ้งนี่ครับ หน้าตาหลวงพ่อนะครับ ในตา แบบนี้นะครับ นี่ หลิวจีวรนี่คมชัดมากนะครับ คมชัดมาก ตัวพื้นเหรียญค่อนข้างเรียบตึงนะครับและก็มีความเก่าได้อายุโอ้โหใบหูหลวงพ่อนี่ คมมากนะครับคมชัดมาก นี่นะครับ พระครูอุดม สุตตานะครับพิวัตร เฉื่อยนะครับผม นี่นะครับ รายละเอียด ด้านหลัง นะครับ นี่รูเจาะ ปีนตั้งเป็นธรรมชาติ นะครับผม รายละเอียดคมชัดเจน รายละเอียดคมชัดเจนนะครับนี่ ที่ระลึกนะครับในงานฉลอง กำแพงแก้ว นะครับผมวัดอ่าวช้างไร่ 2515 ปี 15 นะครับไม่ใช่ปี 16 นะครับโทษทีนะครับนี่แล้วนี่อันนี้เป็นด้าน ขอบตัด นี่ครับลักษณะ ขอบข้างของเหรียญหลวงพ่อเฉื่อยวัดอ่าวช้างไร่ พระดี นะครับพุทธคุณสูงที่สำคัญราคาเบา นะครับผม นี่อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับให้ดู นี่นะครับลักษณะขอบข้าง พระอาจจะไม่ได้แพงมากนะครับแต่อยากจะนำเสนอนะครับให้พี่ๆได้รู้จักบางท่านอาจจะไม่เคยได้ยินชื่อหลวงพ่อมาก่อน นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเกจินะครับ ที่น่าสะสมนะครับแล้วก็เป็นเหรียญเก่านะครับ ที่ราคาไม่แพง นี่นะครับหลวงพ่อเฉื่อยนะครับวัดอ่าวช้างไร่